สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับของตัวแพ็คนะครับผมที่มีเข้ามานะครับเด่นๆเลยก็คือ Spike แล้วก็ตัว Exosister ด้วย วันนี้ผมเลยจะพามารู้จักกับ Exosister เพิ่มเติมกันนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพนะครับในการต่อสู้กับ meta ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อนเกี่ยวกับทีม Exosister นะครับ เป็นทีมที่สามารถเล่นได้นะครับ โดยที่ จะเป็นการใช้ตัวมาท่าเป็นหลักนะครับ ขอเรียกแทนว่ามัลฟาแล้วกันนะ ติดชื่อเป็น OCG ซะมากกว่าครับ คือต่อไปได้ผมจะเรียกตัวนี้แทนว่ามัลฟานะครับมัลฟาเนี่ยมีเอฟเฟกที่บอกว่าถ้าไม่ได้ควบคุม monster นะครับ หรือว่า control เฉพาะ Xyz นะครับ จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ พร้อมกับอัญเชิญการ์ดที่ชื่อว่า Exosister Elite นะครับ Exosister Elite ก็คือใบนี้นะครับผม คราวนี้นะครับผมหลังจากที่สั่งใช้งานเอฟเฟกนี้แล้วจะไม่สามารถเชิญแบบพิเศษ monster ได้นะครับ ยกเว้น Exosister Monster เท่านั้นนะครับผม หากว่ามีการ์ด move ออกจากหลุมนะครับ จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Exosister Monster นะครับ Exceed 1 ตัว โดยใช้ตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะแปลกใหม่กว่าใครเพื่อนเลยนะครับ ปกติ Exosister ตัวเก่าไม่ว่าจะเป็น Elise นะครับ Irene นะครับ Stella หรือแม้แต่โซเฟียก็ตามนะครับ จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ก็คือหากว่า monster นะครับ ขออภัยครับ หากว่ามีการ์ดในหลุมอีกฝ่ายนะครับผม ขยับออกจากสุสาน ไม่ว่าจะเป็นการรีมูฟออกนอกสุสาน การเก็บออกนอกการเก็บจากสุสานขึ้นมือนะครับ ไอ้พวกตัวเก่าๆเนี่ยนะครับผมที่ผมกล่าวมานะครับ ยกเว้นมัลฟานะครับผม จะมีเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญ Xyz นะครับ โดยใช้พวกมันเนี่ยเป็นวัตถุดิบทั้งหมดเลย แต่ว่ามัลฟานี่แตกต่างกันนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้อีกฝ่ายเนี่ย move สุสานนะครับ ถ้าเราอ่ะ move เองนะครับผม ตรงเนี้ยเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวเก่าจะต้องให้อีกฝ่ายเป็นคน move ออกนะครับ แต่ว่าถ้ามัลฟาก็ move เอง ฉะนั้นตัวเนี้ยเวลามันอัญเชิญแบบพิเศษมา มันสามารถไปสเปรย์ Elite ต่อมาได้นะครับ คราวนี้มันก็จะมี monster 2ตัวนะครับ เป็นเลเวล4ในการขึ้น rank นะครับ ผมเป็น rank 4เพื่ออัญเชิญตัวอื่นนั่นเองนะครับใน Extra Deck เรานะครับผม ก็เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของการ์ดแต่ละใบให้เพื่อนๆฟังก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งเลยนะครับ Dimension Shifter นะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้ควบคุมการ์ดนะครับผมในหลุมทิ้งมันจากมือนะครับ การ์ดทุกใบออกนอกเกมนะครับ เมื่อตกลงสุสานนะครับ มีผลจนถึง turn ถัดไป มัลฟาก็เป็นที่อธิบายแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วน Elite นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเอฟเฟกของข้อแรกให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะข้อ2นะมันจะเหมือนกันทุกตัวนะครับ เฉพาะตัวเก่านะ อันเนี้ยถ้าควบคุม Exosister นะครับผม สามารถใช้แบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราสั่งใช้เอฟเฟกนี้และควบคุมตัวนี้นะครับสเตลล่าอยู่บนสนามนะครับ จะได้ฟื้น life 800 point ด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ ข้อ 2 เหมือนกัน ต่อมาเป็นไอรีนนะครับไม่ได้บอกว่าสามารถนำ Exosister นะครับจากมือไปไว้ที่ใต้กองจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นะครับ ถ้าใช้เอฟเฟกนี้แล้วควบคุมโซเฟีย โซเฟียคือตัวนี้นะครับผม ตัวด้านซ้ายนะครับ ภาพจะใหญ่ ๆ เลย จะได้ life คืน 800 ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อ 2 เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือสเตลล่านะครับผม ตัวนี้บอกว่าถ้าในช่วง main phase นะครับ สามารถใช้เป็นพิเศษ Exosister จากมือได้ 1 ตัวนะครับ แล้วถ้าควบคุม Elite นะครับ Elite ก็คือตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมจะได้ฟื้น life point 800 ด้วยนั่นเองนะครับผม ข้อ 2 เหมือนกันนะครับ Exosister Sophia นะครับผม อันนี้บอกว่าถ้าควบคุม Exosister ตัวอื่นอยู่นะครับจั่วการ์ดนะครับ1ใบจากกอง แล้วก็ถ้าควบคุมไอรีนนะครับไอรีนก็คือตัวนี้นะครับผม มันจะได้ life คืน 800 ด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของ part Exosister Monster เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ มาฟาเนี่ยแตกต่างกันนะครับผม ถ้าเรา move การ์ดนะครับ ขอให้มีการ์ดออกนอกหลุมเนี่ยนะครับ ข้อนี้นะครับ จะได้ Unchained Xyz Exosister เลยนะครับ ส่วน Elite ไอรีน เซล่าแล้วก็โซเฟียจะต้องให้อีกฝ่ายเป็นคน move นะครับผม อีกฝ่ายใช้ effect move นะครับ เราจะได้ Unchained Xyz นะครับ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีคู่หูมันนะครับ อย่าง Exosister Malfa เนี่ยคู่กับ Elite นะครับ ไอรีนคู่กับโซเฟีย แล้วก็สเตลล่าจะคู่กับอีลิทเหมือนกันนะครับ พวกเนี้ยมีความหมายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปทีละ part นะครับ ต่อมาก็เป็น Ash Blossom นะครับผมก็3 Maxi 3 เหมือนกันนะครับ ยังคงคอนเซปต์ในการใส่ hand trap น้อยนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดแก้ใน turn ตนเองซะมากกว่านะไอ้พวกนี้ก็ใช้หยุดอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น อีกฝ่ายจะ special หรือว่าใช้ของ search ของอะไรแบบเนี้ยนะครับส่วน Maxx C ก็เพิ่มทรัพยากรของเรานะครับ ต่อมาเป็น Triple Tactic Talent นะครับผมที่ใส่มาแค่1ใบนะครับผมเพื่อที่จะใช้แก้เกมนั่นเองนะครับในการหาทรัพยากรควบคุมมอนหรือว่าดูมือต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าใส่มาแค่1ใบเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็เป็น Dark Ruler No More นะครับที่ผมจะ แนะนำใน format นี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ negate effect นะครับผมของ monster ทุกตัวบนสนามอีกฝ่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกฝ่ายไม่สามารถ chain ต่อเลยด้วย คือสไปโดนเนี่ยสไปก็ จะ stun ไปเลยนั่นเองนะครับ รวมถึงตัว Exosister ที่มันสามารถเรียกตัวใหญ่มาใน turn เพื่อเคลียร์ได้นั่นเองนะครับ ผมเลยว่า ใส่ No More กับ deck นี้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น Pot of Prosperity นะครับ ใช้เปิดหาของนั่นเองนะครับผมก็ move หน้ากองนะครับผมของ Extra Deck ขอแบบ move Extra Deck ของเราเลือก move นะครับ move 3 เปิด 3 move 6 เปิด 6 และที่เหลือยัดใต้กล่องแล้วอีกฝ่ายจะได้รับ damage ครึ่งหนึ่งนะครับเป็นใบที่เปิดหาของนะครับ เปิดหามัลฟานั่นเองนะครับผม แล้วก็ turn นี้เราจะใช้เอฟเฟกต์จั่วการ์ดไม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม เอาขออภัยครับ เราจะไม่สามารถจั่วการ์ดจากกองด้วยเอฟเฟกต์ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น Call by the Grave นะครับผมใส่ 2 เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างเก่งแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้กับ Exosister Malfa ด้วยนะครับ สมมุติเรามี Malfa อยู่บนสนามนะครับ แล้วเราก็กด Call by the Grave Move Mon อีกฝ่ายเราก็สามารถอัญเชิญ Exceed ได้เลยนะครับ โดยใช้ Malfa เป็นวัตถุดิบ แล้วก็ต่อมาเป็น Exosister Pack นะครับผมใบนี้บอกว่า จ่ายได้800นะครับ search Exosister card นะครับ จาก deck ขึ้นมือ คือ search Exosister card เลยนะครับ จะเป็นกับดักก็ได้หรือว่า monster ก็ได้นะ เพราะว่ามันติดชื่อ Exosister เหมือนกัน แล้วถ้าหากว่าเรา ทำการ search Exosister monster นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ หากว่ามีคู่หูของมันอยู่ในหลุมนะครับผม หรือว่าอยู่บน field นะครับ จะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับ คู่หูอย่างเช่นอะไรนะครับ สมมุติ Exosister Elite อยู่ในหลุม หรือว่าอยู่บนสนาม แล้วเราไป search มาฟาหรือว่าเซลล่าเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือก special ได้ด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องจำเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นคู่หูของกันและกันนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นExosister Litania นะครับผมใบเนี้ยเป็นใบที่เก่งมากนะครับผม ใบเนี้ยบอกว่าถ้าเขาคุม Exosister อยู่นะครับผม จ่ายได้ point 800นะครับ จากนั้น target card ของอีกฝ่าย ในหลุมนะครับผม หรือว่าบนสนามอีกฝ่ายนะครับทำการรีมูฟออกนะครับ และเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ได้นะครับผม หลังจากที่สั่งใช้งานการ์ดใบนี้สำเร็จนะครับ อัญเชิญ Exosister โดยใช้ monster ของเรานะครับผมที่เราควบคุมอยู่นะครับ ทำการอัญเชิญ Exceed นะครับ แต่ว่าจะต้องทำการอัญเชิญ Exceed แบบถูกด้วยนะครับ หมายความว่าคุณจะต้องมี monster นะครับเลเวล4 2ตัวนะครับ ถึงจะทำการสั่งใช้งานอัญเชิญ Exceed ข้อนี้ได้นะครับกับอีกข้อหนึ่ง ใน turn ที่เราสั่งใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ แล้วเราอัญเชิญ Exceed Exosister นะครับ สามารถเลือก remove card อีกฝ่าย1ใบบนสนามเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อแรกนะครับ เปิดแล้ว remove 1ใบนะครับผมและยังได้เทคต่ออีกข้อหนึ่งก็คือเลือก1อย่างระหว่างจะเชิญ Exceed หรือว่าถ้าใน turn นี้มีการ Exceed มาแล้วนะครับผม move เพิ่มอีก1ใบนะครับ ทำให้ใบนี้เป็นใบทีเด็ดได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญ Exceed เพื่อหลบการ์ดหรือว่าจะเป็นการ move เพิ่มอีก1ใบนั่นเองนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราเปิดไปเนี่ยเราได้ move หลุมสนาม1ใบแล้ว แล้วเราก็ถ้า turn เนี้ยมีการใช้ Exceed มาอีกเราสามารถ move เพิ่มได้อีก1ใบทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดน move 2ใบเลยนะครับผม แล้วการโดนรีมูฟเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงนะครับ พวกเอฟเฟกที่มันเกิดในสุสานหรือในแบบเนี้ยมันก็อาจจะแบบไม่สามารถสั่งใช้งานได้นั่นเองนะครับผม ต่อมากับ Exosister Verdis นะครับ เอฟเฟกของมันบอกว่าจ่าย life point 800นะครับ แล้วก็เลือก Exosister จาก deck นะครับมา 1 ตัวนะครับผม อ๋อขออภัยครับผมทำการอัญเชิญ Exosister นะครับผม คือใบเนี้ยมันจะต้องอัญเชิญ Exosister แบบคู่หูกันมาด้วยนะครับ คือที่มันบอกในเทคว่าเลือก Exosister 1 ตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องเลือก Exosister อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีการกล่าวถึงนั่นเองนะครับ แล้วก็ Special 2 ตัวนะครับผม จากนั้นนะครับใน End Phase นะครับผมมันจะถูกนำกลับเข้ากอง แล้วก็หลังจากที่เปิดสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะไม่สามารถใช้แบบพิเศษ monster จาก extra deck ได้นะครับ ยกเว้น Exosister คือมันล็อกคู่หูยังไงนะครับ ก็คือถ้าสมมุติคุณเปิดแล้วคุณเลือกมัลฟาเป็นใบแรก คุณก็ต้องสเปรย์เฉพาะอีลิทอีกใบหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเลือกไอรีนเป็นใบแรก คุณก็ต้องเลือกโซเฟียนะครับ หรือว่าถ้าคุณเลือกสเตลล่าคุณก็ต้องเลือกอีลิทคือยังไงก็ได้ให้คุณเลือกมาได้ 2 ตัวที่มันเป็นคู่หูกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องจำเพราะว่าการ mention ในที่นี้หมายถึงว่าในเทคการ์ดใบนี้กล่าวถึงการ์ดใบไหนนะครับ เราจะต้องเลือกพวกนั้นเนี่ยลงมานั่นเองนะครับผม ถัดมาเป็น Trap Trick นะครับใบนี้บอกว่าmove กับดักนะครับ ปกติแล้วก็ทำการเซตกับดักนะครับ ปกติอีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม แล้วก็ จะต้อง สั่งใช้งานการ์ดใบนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดกับดักได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าใบที่เอามาเซตเนี่ยสามารถเปิดสั่งใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับผม แต่ว่าใบที่เซตน่ะมันคือใบเนี้ยตอนเปิดน่ะมันรีมูฟกับดักปกติใช่ไหมนะครับ แล้วมันก็ต้องเซตกับดักที่ชื่อเดียวกันกับที่รีมูฟออกด้วยนะครับผม คือตรงนี้มันเก่งตรงที่มันช่วยหากับดักอย่าง v a r i s หรือว่า l i t เนียได้นั่นเองนะครับ ผมเลยเลือกที่ใส่มา1ใบ แล้วก็สุดท้ายเลย Gozen Match นะครับที่ผมแนะนำนะครับใบนี้บอกว่า ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะควบคุมได้แค่ธาตุเดียวนะครับผม แล้วก็ส่งธาตุที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ลงสุสานให้หมดเลย คือ Exosister ที่มันเดินเกมเนี่ยมันเป็นธาตุแสงหมดเลยนะครับทำให้ผมคิดว่าการใส่ Gozen Match เนี่ยมันค่อนข้างดี แล้วก็ deck Spright ที่โดนผมว่ามันจะแบบตายได้เลยนะ คือ Spright อ่ะมันมีเอฟเฟกที่จะต้องเล่นด้วยธาตุขอแบบที่จะต้องเล่นด้วยตัวอื่นก่อนนะครับ ยกเว้นแต่ว่ามันมือเน่าจริงๆอ่ะมันจะต้องลงตัวเองแล้วมันก็โดดพวกตัวเองตาม ปกติมันจะมีใบเปิดอื่นๆนะ สมมุติอย่างพวกแบบเลเวล2ตัวอื่นอ่ะ เพราะว่าพอมันมีเลเวล2อ่ะมันโดดลงมาบนสนามเนี่ยมันถึงจะได้ search ของหรือว่ามันจะได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ ตามเงื่อนไขของการ์ดของมัน คราวเนี้ยถ้าเราเห็นมัน normal อื่นที่มันไม่ใช่มืดมาเราเปิด Gozen Match รอเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยโดดธาตุอื่นไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ใบเนี้ยค่อนข้าง เก่งมากๆนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเกิดเราเปิดใบเนี้ยแล้วเรามีกับดักของพวก Exosister เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเล่นต่อเกมได้ยากขึ้น แล้วก็ผมคิดว่า deck เนี่ยมันสามารถชนะทางอย่าง deck Runick ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคใน part ของตัว deck เนี่ยหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในส่วนของตัวเอ็กต้ากันบ้างนะครับ ก็มีเซอุสอยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็นการ์ดที่แบบถอด2เคลียร์สนามนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเล่น Exceed ด้วยนะครับ ต่อมา เป็นแมกนาฟิก้านะครับ อันนี้บอกว่าใช้ monster rank 4 2 ตัวในการทำอัญเชิญนะครับ โดยต้องเป็น rank 4 Exosister ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือคุณต้องใช้ monster เนี่ยพวก Exceed น่ะ2ตัวที่เป็น rank เท่ากัน Exosister เนี่ยมาทับกันแล้วก็ขึ้นเป็นใบนี้นั่นเองนะครับ ใบนี้จะต้องถูกอัญเชิญนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้จะสามารถตีได้2ครั้งนะครับผม ใบนี้ขออภัยครับใบนี้จะต้องถูกอัญเชิญ โดยจะต้องมีExceed Material เท่านั้นนะครับ ก็คือยังไงดี หมายความว่าคือคุณจะอัญเชิญแบบ Exceed มันอะคุณจะต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญมาแบบ มาแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ มันจะสามารถสั่งใช้การ์ดอย่างชุบชีวิตหรืออะไรก็สามารถสั่งใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตรงข้ออัญเชิญเนี่ยจะต้องอัญเชิญในวิธีนี้นะครับ คือมันเป็น monster ที่แบบเป็น rank 8อะแต่คุณจะต้องแบบใช้ monster level 8ไม่ได้ คุณจะต้องใช้ monster rank 4 Exosister 2ตัวนะครับ อันนี้ขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับ กลัวคนเล่นผิดนะครับผม ก็ ใบเนี้ยโจมตีได้ 2 ครั้งนะครับผม ใน1 Battle นะครับ ใน1 Battle Phase แล้วก็มี Quick Effect นะครับ สามารถ ถอดไส้นะครับผม แล้วก็ ทำการนะครับ remove การ์ดของอีกฝ่าย1ใบนะครับ โดยไม่เล็งเป้านะครับผม เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานนะครับผมเอฟเฟกของการ์ดหรือว่าเอฟเฟกของ monster นะครับตัวนี้จะเป็น Quick Effect นะครับทำการ ถอดขอครับทำการนำ Exceed ที่อยู่ในไส้ของมันเนี่ยนะครับ1ตัวนะครับกลับไปที่ Extra Deck แล้วก็เลือกที่จะสามารถอัญเชิญ monster ที่นำกลับไปที่ Extra Deck เนี่ยโดยใช้ตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการ อัญเชิญ Exceed นะครับหมายความว่ามันมี2ข้อขอครับมันมี3ข้อนะข้อแรกตี2ทีข้อ2ถอดสอดไส้1ใบแล้วก็เลือก move นะครับผมอีกฝ่ายไม่เล็งนะครับแล้วก็เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานนะครับในข้อ3ก็คือถ้าสั่งใช้งานมอนหรือว่าเอฟเฟกของการ์ดนะครับนำไส้1ใบนะครับถอดกลับไปที่ Extra Deck แล้วก็อัญเชิญตัวนั้นที่เพิ่งถอดไปโดยใช้ตัวนี้เป็นวัตถุดิบนะครับ ก็ตรงนี้จะกลายเป็นไส้ของตัวนั้นแทนนั่นแหละนะครับผม ต่อมาเป็น ตัว Deal Driver นะตัวนี้ก็ สามารถอัญเชิญโดยใช้ monster rank 4นะครับในการ ที่เราควบคุมอยู่เนี่ยเป็น Material นะครับผม แล้วก็ใบนี้ไม่สามารถถูกใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับ Exceed ได้นะครับผมใน turn ที่มันอัญเชิญ Exceed สำเร็จนะครับแล้วก็ตีทะลุ defense นะครับผม แล้วก็ถ้าใบนี้ตายนะครับสามารถชุบเลเวล5หรือต่ำกว่านะครับมอนในหลุมมาได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นใบที่เอามา Exceed ต่อนะครับโดยที่แบบเวลาไอ้พวก Exosister มันไส้หมดนะครับแล้วก็ถ้ามันตายก็ได้ชุบด้วยนะก็ใส่มา1ใบนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ใบอื่นก็สามารถเลือกใส่ได้นะครับ ต่อมาเป็นมิคาลิสนะครับ ตัวนี้เป็นใบสุดเก่งของ deck เราเลยนะครับในการหาของแล้วก็มีเอฟเฟกในการ move ด้วยนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้ใช้ monster level 4 2ตัวนะครับไม่สามารถถูกทำลายนะครับจาก monster ที่อัญเชิญมาแบบพิเศษ ที่ถูกอัญเชิญจากในสุสานนะครับผมก็คือมอนที่ special จากหลุมมาตีกับมันมันไม่ตายนะครับผม แล้วก็ สามารถถอดไส้นะครับผม Exosister ขอแบบสามารถถอดไส้1ใบนะครับ search การ์ด Exosister นะครับที่เป็น Spell Trap นะครับจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับผมและถ้าหากว่าใบเนี้ยนะครับถูกอัญเชิญโดยใช้ Monster Exosister นะครับเป็นวัตถุดิบนะครับจะมีเอฟเฟกแบบคลิกเพิ่มเติมก็คือ สามารถ move การ์ดนะครับ1ใบบนสนามหรือว่าในสุสานอีกฝ่ายได้1ใบนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็เป็นExosister Capital นะครับไม่ถูกทำลายเหมือนกันนะครับผมจากมอนที่อัญเชิญจากหลุมนะครับ เอาง่ายๆนะครับไอพวก Xyz อ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับข้อแรกผมจะพูดรวมๆเลยก็คือ สำหรับตัวเล็กที่เป็น rank 4นะครับจะไม่ถูกทำลายจาก monster ที่มาจากหลุมนั่นเองนะครับผม ไม่ถูกทำลายจาก battle นะครับโอเคต่อเลยก็คือตัวเนี้ยตอนนี้มันถูกอัญเชิญแบบ Xyz นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณใช้ Exosister นะครับเป็นวัตถุดิบนะครับสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้นะครับทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษจากในหลุมได้นะครับผมใน turn นี้ ก็คือตอนอัญเชิญสำเร็จเนี่ยกดสั่งใช้งานเลยถ้าคุณมี Exosister นะครับผมในการเชิญ ตัวเนี้ยนะครับก็คือต้องใช้ Exosister นั่นแหละในการอัญเชิญนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับถอดไส้1ใบเพิ่ม Exosister Monster จาก deck ขึ้นมือได้นะครับ ต่อมาเป็นบากุก้านะตัวนี้ใส่มาเพราะแบบคิดว่ามีโอกาสได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าตั้งตีอยู่ครับตัวนี้ไม่ถูกเล็งเป้านะครับผม แล้วก็ ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามันนอนอยู่นะครับผม monster ทุกตัวจะต้องนอนตามมันด้วยแล้วก็ monster ที่นอนอยู่จะไม่สามารถ ทำการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้นะครับผมก็คือ ขออภัยครับผมคือสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้นะครับแต่ว่ามันจะถูกทำให้ไร้ผลนะ ขอโทษด้วยครับวันนี้อาจจะแบบติดพันลิ้นกันนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคต่อมาเป็นอาโซเฟียลนะครับผมใบนี้ก็เทคได้เหมือนกันส่วนเทค2นะครับเมื่อมี Exosister นะครับถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการเชิญนะครับผม ก็จะมีเทคเพิ่มเติมนะครับทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดเอฟเฟกต์นะครับที่อยู่ในหลุมได้นะครับผมก็คือปิดผนึกการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ในหลุมอย่างทีมที่แบบเล่นหลุมเนี่ยนะครับต้องกดเทคในหลุมเนี่ยไม่สามารถสั่งใช้งานได้นะครับผมเก่งมากๆแล้วก็ ถอดไส้1ใบนะครับผมเลือกมอนอีกฝ่าย1ตัวนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมือนะครับ ต่อมาเป็น จิบรินนะครับตัวนี้ก็เทคได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าถูกอัญเชิญโดยใช้ Exosister นะครับผม เป็นวัตถุดิบนะครับจะสามารถเลือกสั่ง negate นะครับเลือกมอนอีกฝ่าย negate 1ตัวนะครับผม แล้วก็ถอดไส้นะครับผม turn นี้ Xyz Monster ทุกตัวนะครับจะบวก800นะครับผม แม้ว่า Xyz ตัวใหม่ที่ลงมาก็ได้ buff บวก800เช่นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว deck นี้นิดหนึ่งนะครับคือต่อไปเนี่ยนะครับในอนาคตมันจะมีทีมนี้นะครับผมเนี่ยทีมที่ชื่อเทียรามินนะครับที่จะมีเอฟเฟกต์ประเภทเล่นหลุมนะครับผม Exosister มันจะแบบได้เปรียบกับ deck พวกนี้มากนะครับแม้ว่า อย่างการ์ดอย่างสไปร์เช่นกันนะครับสไปร์เอลนะครับที่มีเอฟเฟกในการชุบหลุมแบบนี้นะครับ คือถ้า Exosister มันโดดมาแล้วก็ถ้ามันยืนอยู่เพื่อนๆ คืออีกฝ่ายเนี่ยจะไม่กล้าเล่นการ์ดประเภทแบบชุบหลุมหรือว่า move หลุมเลย เพราะว่าถ้ากดเอฟเฟกประเภทนั้นไป Exosister ทุกตัวจะแปลงร่างได้นะครับ แล้วก็ที่แปลงร่างกันฮอตฮิตก็จะเป็นพวกมิคาลิสแล้วก็มีแคสปิทัลนะครับในการเดินเกม คราวนี้ถ้าโดนมิคาลิสเนี่ยอีกฝ่ายจะโดน move เลยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยนะครับ combo มันจะเป็นแบบประเภทใช้ 2 การ์ดแล้วก็ได้บอร์ดใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะมี combo สอนเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยใกล้ๆแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราพูดถึงตัว deck กันนิดหนึ่งว่ามันได้เปรียบอย่างไรบ้างนะครับผมตัว deck เนี่ยมันจะมีการ์ด search เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Post of Prosperity เปิดหาของมี Malfa นะครับผมเปิดเรียกสเปรย์แล้วก็มี Exosister Pack นะครับรวมถึงยังมีกับดักเก่งๆอย่างลิเทเนียแล้วก็แวริสด้วยนะครับทำให้ตรงเนี้ยมันเป็น deck ที่ครบครันนะครับ เป็น deck สาย control ที่สามารถ search หาของมาได้นะครับผม และก็อย่างที่ผมบอกว่า Tearlaments ที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แบบประเภทเล่นในหลุมทุกตัวเลย ก็คือการฟิวชั่นโดยนำตัวมันที่อยู่ในหลุมนะครับ จากในสุสานนะครับกับ monster ที่อยู่บน field หรือว่าบนมือนะครับ ใช้เป็นวัตถุดิบแล้วก็อัญเชิญ monster fusion มา คราวนี้พอมันฟิวชั่นเสร็จเนี่ยพวก Exosister มันจะเห็นนะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายสุสานนะครับทำให้พวกมันสามารถอัญเชิญ Xyz เป็นตัวอย่างพวกนี้ได้เพื่อมาปิดผนึกการสั่งใช้งานได้นั่นเองนะครับผม รวมถึงตรงนี้ผมเลือกใส่ Dark Ruler No More นะครับ เพราะว่า Exosister เนี่ยนะครับเราสามารถเรียกตัวใหญ่ออกมาได้ แล้วเราสามารถ move ได้ 2 ถึง 3 ใบเลยนะครับใน turn อีกฝ่าย พร้อมกับใช้ Magnifica ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยตีทำเกมได้ด้วยนั่นเองนะครับผม คราวนี้มันเคลียร์บอร์ดสไปได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็การใช้Dark Ruler No More มาเคลียร์ก่อนทำให้เขากดเอฟเฟกไม่ได้เลย และเรายังสามารถ search การ์ดกับดักเก่งๆอย่างลิเทเนียหรือว่าแวดิสนะครับมาหมอบรอ turn หน้าด้วย แถมเอฟเฟกของตัวใหญ่อย่างแมกนาฟิก้าที่ผมอธิบายไปเนี่ยมีเอฟเฟกแบบ quick นะครับโดยการถอดไส้แล้วก็ move นะครับผมการ์ดอีกฝ่ายนะครับแล้วก็อัญเชิญโดยมีอีกข้อหนึ่งที่ผมบอกก็คือเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเราก็ chain ต่อนะครับ คือ combo ตัวเนี้ยมันจะมีมิคาลิสเนี่ยนะครับผมเป็นวัตถุดิบอยู่แล้วเราก็ถอดแล้วนะครับเราก็เอามิคาลิสเนี่ยกลับเข้าไปกอง แล้วก็อัญเชิญมิคาลิสกลับมาใหม่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้มิคาลิส move ต่อ คือเราจะ move ได้ 3-4 ใบเลยนะครับผมในส่วนของ combo มัน ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบของการเล่น 2 ใบแล้วกันนะครับ โอเคครับ มาสู่ในส่วนของ 2 ใบ combo ที่ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ผมแทนว่าแบบถ้าโดนเวลเลอร์เนี่ยนะครับ deck เราเนี่ยจะเก่งมากเลยนะครับผมคือ deck อะไรมันโดน hand trap แล้วมันเก่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับ ตัวมาฟานะครับที่มาใหม่กดเอฟเฟกต์มาฟาไปก่อนนะครับ แล้วก็สเปรย์มาด้วยนะครับผม คราวนี้ normal โซเฟียลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของโซเฟียตัวหนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับ เราก็ทำการอัญเชิญ Xyz ต่อได้เลยนะครับ เป็นมิคาอิลิสนะครับผม กดเอฟเฟกของมิคาอิลิสนะครับ ทำการรีถอดไส้นะครับผม และสมมติโดนเอฟเฟกเวลเลอร์นะครับ อันนี้ผมทดลองดูนะ ว่าโดนเอฟเฟกเวลเลอร์ตรงช็อตนี้ เพราะว่าเขาก็ต้องเอฟเฟกเวลเลอร์ตรงนี้นะ เพราะว่าใบเนี้ยตรงนี้มันเก่งนะครับ กดเอฟเฟกของมิคาอิลิสนะครับ move เวลเลอร์เลยนะครับ พอ move เสร็จแล้วกดเอฟเฟกของมัลฟาต่อนะครับมัลฟาเมื่อเห็นการ์ดโดน move นะครับอันนี้แบบพิเศษนะครับ ก็อัญเชิญแคสปิทัลนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมใช้ Exosister Malfa นะครับ ที่ถูกใช้วัตถุดิบมาผมสามารถเลือกกดเอฟเฟกที่จะทั้งสองฝ่ายนะครับผมไม่สามารถที่จะทำการอัญเชิญ monster จากหลุมได้แต่ผมคงไม่ใช้นะ เพราะว่าผมกลัวการ์ดไอ้ Ghost Ogre นะครับ ผมจะกดเอฟเฟกตรงนี้แทนนะครับ เพื่อที่ให้มัน search ได้นั่นเอง ก็ search มัลฟาขึ้นมาเล่นใหม่ได้นะครับผม แล้วก็กดอัญเชิญ Xyz เป็นแมกนาฟิก้านะใช้ 2 ตัวนะครับ นี่คราวนี้เราก็แบบเก่งมากนะครับ มีแมกนาฟิก้ายืนอยู่นั่นเองนะครับอ่ะสมมุติผ่านแล้วก็ให้อีกฝ่ายเล่นดูนะ ผม test มืออีกฝ่ายไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ สมมติอีกฝ่ายกดเป็นมาฟาลงมานะครับผม อันนี้ผมจะแบบ test แบบกึ่งกึ่งมั่วๆนิดนึงนะให้เพื่อนๆได้ดูเอฟเฟกต์กันนะครับผม สมมุติอีกฝ่าย normal ลงมานะครับ ผมก็จะกดเอฟเฟกต์ เป็นการสั่งใช้งาน กด remove เลยนะครับผม คราวนี้นะครับอีกฝ่าย chain ต่อด้วยแม็กซี่นะครับ สมมุตินะอันนี้ผมเป็นการสมมุติภาพให้เพื่อนๆดูนะ คือให้เห็นว่าแบบมันสามารถ chain ต่อจากอีกฝ่ายได้นะครับคราวนี้เรา chain ต่อนะครับผม โดยนำมิคาลิสกลับเข้ากองนะครับ แล้วก็สเปรย์มานะครับ คือในภาพความเป็นจริงอ่ะเขาคงไม่เลือก chain ต่อแบบนี้หรอกแต่ว่าผมให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับ จะได้แบบว่ารู้วิธีว่าเล่น combo กับมันยังไงนะครับ คราวนี้มิคาลิสถูกอัญเชิญมาโดยใช้ Exosister เป็นวัตถุดิบ นั่นก็คือใช้ Magnifica นะครับ เราก็กดเอฟเฟกของมิคาลิสนะครับ move ต่อได้ด้วยนะครับ เราก็ไป move monster นะครับผม เนี่ย อันนี้คือแบบสอง move แบบง่ายๆเลยนะครับ แถม มันยังมีเอฟเฟกของมิคาลิสถอด search ใน turn หน้าได้อีกด้วยนะครับผม deck นี้มันก็จะแบบเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ อันเมื่อกี้ผมเซตเวลเลอร์ไว้ให้เพื่อนๆเห็นนะว่าแบบถ้ามันโดน hand trap อย่างเงี้ย มันก็สามารถเล่นต่อไปได้นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจัดตามเล่นดูกันได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของ Exosister นะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ทางเรายังมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการรีวิวนะครับ วิเคราะห์นะครับ แบบเบื้องต้น แล้วก็ติดตามกระแส meta แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ชมคนใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้ามาเจอนะครับผม อย่างไรถ้าหากว่ามีความคิดเห็นด้านไหนเนี่ยสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์เพิ่มเติมให้ผมได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ